ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับบ้านทรงโมเดิร์นนั้นนะครับ เมื่อเราได้ทำการ ทำฮานเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการติดไม้เชิงชายนะครับ ให้เข้ารูปเข้าทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการมุงหลังคานะครับ ซึ่งการมุงหลังคานี้ก็จะมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทนะครับ ซึ่งแผ่นเมทัลชีทนี้ก็จะมีความยาวที่แตกต่างกันนะครับครับก็ขึ้นอยู่กับจังหวะของหลังคานะครับครับสำหรับแผ่นเมทัลชีทที่มีความยาวมากกว่า 6 เมตรนั้น เราจะขึ้นกันอย่างไรนั้นนะครับ ผมจะให้ทีมงาน watcharin DIY ได้ปฏิบัตินะครับ ให้สาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมในการขึ้นแผ่นเมทัลชีทซึ่งมีความยาวมากกว่า 6 เมตรนะครับ ครับเพื่อนครับสำหรับแผ่นเมทัลชีทแผ่นนี้นะครับสำหรับโครงหลังคาตัวนี้ก็จะมีความยาวของการมุงแผ่นเมทัลชีทอยู่ที่10 เมตร 52 เซนนะครับครับต่อไปนี้ผมจะให้ทีมงาน watcharin DIY นะครับทำการผูกมัดเพื่อที่จะนำแผ่นนี้ขึ้นไปสู่หลังคาเพื่อที่จะทำการมุงนะครับครับสำหรับ อุปกรณ์ในการใช้นั้นก็จะมีเชือกนะครับครับลักษณะเชือกก็จะเป็นเชือกแบบนี้นะครับครับต่อไปก็ให้ทีมงาน watcharin DIY ทำการ ผูกมัดก่อนนะครับสำหรับการนำแผ่นขึ้นสู่หลังคาที่เพื่อนๆได้รับชมนั้นนะครับ ครับก็จะ ให้ทีมงานทำการผูกมัดนะครับครับเมื่อแผ่นหลังคาเราผูกมัด เอาให้ถึงกันเลยนะครับตัวนี้ ครับเพื่อที่จะให้มี แรงนะครับในการที่เราจะพาขึ้นไปข้างบนนั้นโดยที่แผ่นจะไม่บางเมื่อแผ่นบางเราได้ทำการผูกมัดห่อหุ้มแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แผ่นเมทัลชีทของเรานั้นไม่หักตรงกลางนะครับ เพราะจะมีความยาวอยู่ที่10 เมตร 52 เซนนะครับครับต่อไปให้ผูกในตำแหน่งของกึ่งกลางเลยนะครับ ครับบีบรัดให้แน่นแบบนี้นะครับ ครับเมื่อเราได้ทำการผูกมัดแล้วนะครับส่วนที่ เมทัลชีทนั้นได้ทำการโก่งตัวแล้วก็ผูกมัดเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ครับต่อไปก็ให้ทำการผูกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ครับสรุปแล้วแผ่นเมทัลชีทนี้ที่มีความยาว 10 เมตร 52 เซนนี้ให้ทำการผูกใน 3 ตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับ ครับ ผูกเงื่อนกระตุกนะครับสำหรับเงื่อนนี้เป็นเงื่อนกระตุกนะครับ ก็จะเป็นการสะดวกในการแกะออกนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้ทำการผูกมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำการ พาแผ่นเมทัลชีทนี้ขึ้นสู่ด้านหลังคาเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อได้ทำการผูกมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการนำแผ่นเมทัลชีทขึ้นสู่หลังคาเลยนะครับ ครับต่อไปเอาวีนามมาทำการยกให้นายช่างแป๊กนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้นายช่างทวัฒน์ ทำการลำเลียงนะครับส่วนของ โอเคครับ เพื่อนๆครับสำหรับแผ่นเมทัลชีทนั้นเมื่อเราได้ทำการห่อแบบนี้ก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ครับดึงไปเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อได้กึ่งกลางแล้วทำการ กดลงไปเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับการขึ้นแผ่นเมทัลชีทที่มีความยาวนั้นนะครับ ผม watcharin diy และทีมงานนะครับ ก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัติ ให้เพื่อนๆรับชมเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ผม watcharin DIY ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ